คือ
อหย่างเหรอ
หลอดเลือด
เลือดอันนี้หนังสือเรื่องอะไรเนี่ย
หลอดเลือด เรื่องร่างกายมนุษย์
ร่างกายมนุษย์เหรอ มีส่วนประกอบอะไรบ้างเนี่ย ไอดินจะเอาหนังสือเรื่องเรื่องอะไรเนี่ย เอาเรื่องนี้เหรอ
เอา
โอ้
เรื่องนี้
เอาอะไร
เอาร่างกายมนุษย์
มัน อยากได้เหรอ
อยากได้
มันเล่มแพงเกินไป เบิ้งเบิ้งเอาเปิดให้ดู ให้เปิด เปิด เปิดดูก่อน เปิดดูก่อน
ให้เปิดดู
เปิดดูก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้ย ผมจะอ่านหนังสือ
เปิดค่อยๆ เปิดค่อยๆ
เริ่ม
อันนี้คืออะไร
เริ่ม
มีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้คืออะไร
อันนี้เรียกว่าอะไร
ร่างกาย
ดี เอ็น เอ
ดี เอ็น เอ รู้จักด้วย อันนี้คืออะไรเนี่ย
กระดูก กล้ามเนื้อ
อันนี้คืออะไรมีกองกอยนี่นะ
อันนี้ อันนี้กล้ามเนื้อ
มีอะไรบ้างเนี่ย คืออะไร
เริ่ม
กล้ามเนื้อ
มี ไปที่หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร
ลำไส้เล็ก
มีลำไส้เล็กด้วย
ลำไส้ใหญ่
ช่องทวารหนัก
โอ้ย
สวัสดีล่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไร อ่านดูสิเนี่ย
สารบัญ
อืม
พื้นฐานของร่างกาย
อ่าน อ่านว่า
ร่างกายประกอบด้วยอะไร
อืม
ภายในเซลล์ เซลล์ต้นกำเนิด
เสียงต่ำ
ดีเอ็นเอ
แต่แต่
ความหนึ่งแห่งชีวิต
มีแบคทีเรีย
ไว้ต่างๆ
อืม อันนี้อ่านว่า
มีแบคทีเรีย
ระบบร่างกายมนุษย์
ระบบร่างกายมนุษย์
ระบบทำงานร่วมกัน ผิวหนัง ขน และเล็บ
เล็บ
และเล็บ
อืม อ่ะ นี่ตัวอ่านว่า
ศีรษะละ
อะไร
ศีรษะและคอ
เออ อันนี้ล่ะ
อกและหลัง แขนและมือ
อืม อันนี้อ่านว่า
วิทยาศาสตร์ร่างกาย
โอ้
นูนี้
ว่าอะไร มันเป็นอะไร
มันเป็น
คิดว่ามันเป็นอะไร
คิดว่ามันเป็นอะไร
คิดว่า
อะไรล่ะ คิดว่าน่าจะเป็นอะไร
น่าจะเป็นอะไร
สะโพกและ ต้นขา
โอ้ มันเป็นเส้นเอ็นหรือเปล่านะ
ฉันเอง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เส้นเอ็น
เออ
ชีวิต
อันนี้คืออะไร
ชีวิต โรค เขา
อันนี้ก็คือเซลล์
เซลล์
เขาเรียกว่าเซลล์
เซลล์ แล้ววันนี้
อันนี้พ่อไม่รู้
อันนี้อะไร
พ่อไม่รู้
อันนี้อะไร
อันนี้อะไร
ดี เอ็นเอ
ดี เอ็นเอ
ดี เอ็น เอ รู้จักดี
ดีเอ็นเอมันคืออะไร
เอ็น เอด้วย ดี เอ็น เอ คืออะไร ดี เอ็น เอ มันคืออะไร
มันคือเกลียว
อ๋อมันเป็น
เหมือนพายุทอร์นาโด
มันเป็นเกลียวเหมือนพายุทอร์นาโดเลย
และอ่านต่อไป